สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแดกแตก channel ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินหมึกช็อตกันค่ะทุกคนดูสิ สิบสองช็อตกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน อยากกินอะแบบ น้ำลายแตกแหละอยากกินหมึกช็อตน้ำจิ้มทำเองดูสิคะตัวนี้ตัวใหญ่หน่อย ตอนที่เราซื้อมันก็ใหญ่อยู่นะคะ พอเข้าไปลวกปุ๊บมันหดมาเลยค่ะ มาค่ะทุกคน มาแซ่บไปพร้อมกันเลยค่ะ
ให้กินก่อน เหนียวไหม
ไม่รู้ว่า ลองกันนะ โอ้
นี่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  มันจะเหนียวไหมทุกคน เฮ้ย มันไม่เหนียวแล้ว
อืม ไม่จ้า ไม่เหนียวเหมือนตัวใหญ่ กรอบกรอบ
อืม
อืมอร่อยอ่ะ ดีนะเนี่ย
ไม่เหนียวนะกรอบ
กรอบ อร่อยมากค่ะ อือหือ อืม
ทำไมข้างล่างนี่เหรอ
ได้รู้ว่า จะกินหมดไหม
ใช่
ผักแก้มแตงกวา ผักแก้มก็แตงกวานะคะ
หนวดมัน หนวดมันกรอบกว่าตัวนะหนวดมัน
อืม อือหือ
แตงกวาไทยเหรอ ช็อตที่สอง อ่า
กินกินตัวเล็กๆได้ไหม
กินหนวดมาก่อน
เนี่ย
นี่
เนี่ยทุกคนค่ะ ตัวเล็กๆแบบพอดีคำอ่ะ
หนวดมันกรอบ
อืม
ดีเลย
อืม อืม อือ
นี่ ตัวไม่ใหญ่มากกำลังดี พอดีคำอ่ะ อืม
อือหือ น่ากรอบมาก อืม
ส่วนน้ำจิ้มเราเป็กอ่ะ เป็กเรา
อืม อืม ช็อตเขาเรียกช็อตจะไม่ได้เรียกเป็ก ชาวบ้านเรียกอะไรนะ กง กงเหล้า
อืม อืม ดึงหนวด กินหนวดอ่ะ
เนื้อกรอบ
อร่อย อืม อืม
วบเป็นแก้ว จิ้มเดือดใช่ไหม
พอดี
อือหือ ชอบหนวดมาก
อืม
เนี่ย
ไม่ต้องกินตัวกินหนวด
หืม
ไม่ต้องกินตัวหรอกกินหนวด
พี่คิดตัว
อืม ได้หมด กำลังหิวตอนเนี้ย หิวโหยมาก อืม
กินเหมือนหิวข้าว
อืมดัง
อืม อืม อย่างนี้ดีกว่า อือหือ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย อืม
อืมเนื้ออิ่มเลยอ่ะ เอาเลยนะ อิ่ม อร่อยนะ
โหเริ่มเผ็ดละซดไปอันเมื่อกี้เผ็ดเลย
อืม
กึดกึดกึด อืมไม่กินละ
อื ม เผ็ด นั่งเป็นกำลังใจฮะ นี่อีกนะเนี่ยไปอยู่ริมมัมเนี่ยไม่เข้ากล้องเนี่ย นี่ตัวใหญ่นะ นะ แซ่บปะน้ำจิ้มอ่ะ
อืม
อืมอร่อยเลยสิ บอกไม่เผ็ดอ่ะ
ไม่กินแล้วนะ
อืม สี่ตัว แล้วก็ให้พี่สองตัว
หนวดมันนะ
แต่มันกรอบมากค่ะ
อืม หางเขียว
อือหือ อร่อย
อืม นุ่ม
นี่หนวด ทุกคนค่ะดิ ที่เด็ดมันอยู่ตรงหนวดนี่แหละ อือหือ
ข้าวมันเลิกกินละ อิ่ม
อืม แต่วันนี้สามชั้นทอดน้ำปลานะ
นี่ครับ นี่ ไปกับไปครับ <laughs> ไม่ใช่อ่ะ
อืม อื
โอ้วันนี้นวลใจมากเฮ้ย
ม วันนี้สามชั้นทอดน้ำปลานะจะไม่กินข้าวเหรอ
มันเป็นตามันเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แกะออกแล้ว อืม
โอ้อันนี้ใหญ่มาก
มันไม่ได้
อืม
อืม กินข้าวแบบเนี้ย
นั่นดิ
ต้องรอดึกกว่านี้หน่อยนะ แต่ว่าต้อง แม่ต้องกินข้าวกินยาก่อน อืม อืม
คำเดียวไม่หมดตัวแล้วตัวสุดท้าย ตัวใหญ่ครับ
เราซัดหมดเลยค่ะ แอนแอนจัดไปห้าช็อต นี่ส่วนคุณผู้ชายค่ะ กี่ช็อตคะ
กินไม่ค่อยได้
เจ็ดไปเลยค่ะ นี่ค่ะเจ็ดกับห้าเลยค่ะ อืมแตงก็กรอบ เวลาแอนกินนะแอนจะชอบกินน้ำไปด้วยก็เลยทำให้แอนอิ่มไวเขาไม่ค่อยกินน้ำ
หมด
ทุกคนคะ
แล้ว
สำหรับวันนี้
จ้า
หมดแล้วค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
หมึกช็อต กดไลค์ให้ด้วยนะครับ